รับเชื่อมาประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งได้เข้าโบสถ์ สี่สัปดาห์ นะครับ ก็จะขออ่านบทพระคัมภีร์ ชื่อพระคัมภีร์ว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ ภาคพันธสัญญาใหม่ นะครับ บทที่หนึ่งก็ไม่ขอกล่าวถึงนะครับ จะขอกล่าวบทที่สอง มัทธิว นะครับ มัทธิวบทที่สอง ทุกข้อเลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ก็ขออภัยด้วย เพื่อว่า จะ อ่านให้เพื่อนๆที่จะรับเชื่อ และเพื่อนที่ เพิ่งจะรับเชื่อนะครับ ก็จะขอแบ่งปันส่วนนี้ให้เพื่อนๆ ได้รับฟัง นะครับ ก็จะขอเข้าสู่ การอ่านพระคัมภีร์ นะครับ มัทธิวบทที่สอง หลังจากพระเยซูประสูติ ที่เบธเลเฮม แคว้นยูเดียในสมัยของกษัตริย์ เฮโรด มีโหราจารย์จากตะวันออก มายังกรุงเยรูซาเล็ม และถามว่า ผู้ที่มาบังเกิดเป็นกษัตริย์ของชาวยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของพระองค์ เมื่อเราอยู่ที่ ตะวันออก จึงมาเพื่อนมัสการ พระองค์ เมื่อกษัตริย์เฮโรดได้ยินดังนั้น ก็ว้าวุ่นพระทัย ทั่วทั้งเยรูซาเล็ม ก็พลอยว้าวุ่นไปด้วย เฮโรดทรงเรียกประชุม หัวหน้าปุโรหิตทั้งปวง และบรรดาธรรมาจารย์ของประชาชน และตรัสถาม พวกเขาว่าพระคริสต์จะประสูติที่ใด คนเหล่านั้นกราบทูลว่าที่เบธเลเฮม ใน เควันยูเดีย เพราะผู้เผยพระ วจนะ ได้เขียนไว้ว่า ส่วนเจ้าเบธเลเฮมในดินแดนยูดาห์ไม่ได้ต่ำต้อยในหมู่ผู้ปกครองแห่งยูดาห์ เพราะจะมีผู้ปกครองผู้หนึ่งออกมาจากเจ้า ซึ่งจะเป็นผู้เลี้ยงประชากรอิสราเอลของเรา แล้วเฮโรดจึงเรียกพวกโหราจารย์มาพบอย่างลับๆ ไต่ถามจนทราบถึงเวลาที่แน่นอนที่ดาวนั้นปรากฏขึ้น แล้วส่งพวกเขาไปยังเบธเลเฮมพร้อมทั้งรับสั่งว่า จงไปค้นหาพระกุมารนั้น เมื่อพบแล้วจงแจ้งเราทันที เพื่อเราจะได้ไปนมัสการพระองค์ด้วย เมื่อได้ฟังรับสั่งของกษัตริย์แล้ว โหราจารย์เหล่านั้นก็เดินทางต่อไป และดวงดาวที่พวกเขาได้เห็น เมื่ออยู่ที่ตะวันออก นำทางพวกเขาไปจนถึง มาหยุดอยู่เหนือที่ประทับของพระกุมาร เมื่อพวกเขาเห็นดาวดวงนั้น ก็ปิติยินดียิ่งนัก เมื่อเขาไปในบ้าน เมื่อเข้าไปในบ้าน ก็เห็นพระกุมารกับมารีมารดาของพระองค์ จึงกราบนมัสการพระองค์ แล้วเปิดหีบนำเครื่องบรรณาการออกมาถวาย คือทองคำกำยาน พวกเขาได้รับคำเตือนในความฝัน ไม่ให้กลับไปพบเฮโรด พวกเขาจึงกลับประเทศของตนโดยใช้เส้นทางอื่น เมื่อพวกโหราจารย์กลับไปแล้ว ทูตองค์หนึ่งของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝัน และสั่งว่า จงลุกขึ้นพาพระกุมารและมารดาหนีไปยังอียิปต์ และอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะบอกให้กลับมา เพราะเฮโรดกำลังจะค้นหาพระกุมารเพื่อประหาร ในคืนนั้นโยเซฟ จึงลุกขึ้นพา มารีกับพระกุมาร เดินทางไปยังอียิปต์ และอยู่ที่นั่น จนเฮโรด สิ้นพระชนม์ ทั้งนี้เป็นไปตามที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ ผ่านทางผู้เผย พระวจนะว่า เราเรียกบุตรของเราออก จากอียิปต์ เมื่อเฮโรด ตระหนักว่า พวกโหราจารย์หลอกพระองค์ พระองค์ก็กริ้วนัก จึงบัญชาให้ประหารเด็กผู้ชายทั้งปวง ในเบธเลแฮม และละแวกใกล้เคียง ที่มีอายุตั้งแต่สองขวบลงมา คเนดา คเนตามระยะทาง ระยะเวลาที่ทราบ จากพวกโหราจารย์ ทั้งนี้จึงเป็นจริง ตามที่ผู้เผยพระวจนะ เยเรมีกล่าวไว้ว่า ได้ยินเสียงหนึ่ง ในรามา เสียงสะอึกสะอื้นคร่ำครวญ ราเชลร่ำไห้ถึง บรรดาบุตรของนาง และไม่ยอมรับคำปลอบโยนใดๆ เพราะบุตรทั้งหลายจากไปเสียแล้ว เมื่อเฮโรดสิ้นพระชนม์แล้ว ทูตองค์หนึ่งของ องค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏในความฝันแก่ โยเซฟที่อียิปต์ และกล่าวว่า จงลุกขึ้น พาพระกุมารและมารดากลับไป ยังอิสราเอลเถิด เพราะบรรดาผู้ ที่พยายามเอาชีวิตพระกุมารนั้น ตายแล้ว ดังนั้นโยเซฟ จึงลุกขึ้นพาพระกุมาร กับมารดา มายังดินแดนอิสราเอล แต่เมื่อเขาได้ยินว่า อาเคลาอัส ขึ้นครองแคว้นยูเดียแทนเฮโรด ผู้เป็นบิดา เขาก็กลัว และไม่กล้าไปที่นั่น เมื่อได้รับคำเตือน ในความฝัน จึงเลยไปยังแคว้น กาลิลี และอาศัยอยู่ที่เมืองหนึ่ง ชื่อ นาซาเรต จึงเป็นจริงตามที่ได้กล่าว ไว้ผ่านทาง บรรดาผู้เผยพระวจนะว่า เขาจะเรียกท่านว่า ชาว นาซาเรต ขอจบบทที่สองเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ควรจดจำไว้ให้เต็มสมอง ให้ครองจิตครองใจ